ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกับพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ครับ Zapa Lanna ศรัทธาความเชื่อเราจะมาพูดถึงในเรื่องของเครื่องราง สายเสน่ห์นะครับ เครื่องรางสายเสน่ห์ ใช้คำว่าล้านนาก็ได้ <laughs> นะครับ ก็นั่นก็คืออิ่นนั่นเองนะครับ อิ่นคืออะไร หลายท่านหลายคนคงจะเคยรู้จักนะครับ หลายท่านหลายคนก็คงจะเคยได้เห็น หลายท่านหลายคนคงจะเคยได้ยิน หรืออาจจะมีหลายท่านหลายคนที่ไม่รู้จักเลย ก่อนอื่นนะครับต้องมาพูดคำว่าอิ่นก่อนอิ่นคืออะไร อิ่นเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปชายหญิงเปลื้องผ้ากอดกันหรือเสพสมกัน นะครับ ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเป็นลักษณะของหยินหยางนะครับที่ มีการผสมผสานกัน อย่างลงตัวโดยธรรมชาตินะครับ เป็นของคู่กันนั่นเองหยินกับหยางชายกับหญิงอะไรประมาณนี้ นะครับ ชาวล้านนาเนี่ยเชื่อว่าหากผู้ที่มีไว้ครอบครองบูชาติดตัวนะครับ ก็จะทำให้เกิดความเมตตา รักใคร่ เป็นมหาเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น หากบูชาไว้ที่บ้านก็จะทำให้คนในบ้านเนี่ย รักใคร่ปลองดองกันมากยิ่งขึ้น นะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของอิ่นเนี่ย จริงๆแล้วนะครับยังไม่เป็นที่แน่ชัด ย้ำอีกครั้งนะครับว่ายังไม่แน่ชัดว่า มันเกิดขึ้นเมื่อใดนะครับ ใครเป็นผู้คิดค้นคนแรก แต่นะครับจากการที่ได้รับฟังจากการที่ ได้ศึกษาค้นคว้า นะครับ ก็ ทำให้พอที่จะมีเค้าโครงนิดนึงนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าข้อมูลนี้จะจริงหรือเปล่านะครับ ย้ำอีกครั้งว่ามันไม่แน่ชัดไงฮะ แต่จากการที่ได้ศึกษาค้นคว้าเนี่ย ก็พบว่านะครับอิ่นเนี่ยเริ่มแรกน่าจะมาจากทางล้านนา คือทางภาคเหนือตอนบน นะครับ และก็คาดว่าจะสืบทอดมาจากทางพม่า ทำไมถึงสืบทอดมาจากทางพม่า นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยทางล้านนากับพม่าเนี่ยมีการรบกันนะครับ พม่า ยึดครองล้านนา นะครับ อยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเหตุผล ที่รับ อิทธิพลนะครับ เครื่องรางอิ่นมาจากทางพม่านั่นเอง นะครับ อันนี้ก็มันก็มีน้ำหนักอยู่บ้าง เนาะจากนั้นก็ ขยายความนิยมไปทางภาคอีสาน ภาคกลางและไม่ทราบว่าภาคใต้จะลงไปถึงหรือเปล่า นะฮะอิ่นเนี่ยปัจจุบันนะครับจัดอยู่ใน ประเภทของเครื่องรางสายเสน่ห์ประเภทหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมพอสมควรเกจิคณาจารย์หรือแม้แต่อาจารย์สายฆราวาส นิยมจัดสร้างขึ้นตามสายวิชาของตนที่ได้รับการสืบทอดถ่ายทอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างจากโลหะทองแดงทองเหลืองตะกั่ว ผง หรือแม้แต่เป็นผ้ายัน นะครับหรือมวลสารอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งมันก็จะมีวิธีการสร้างที่เหมือนคล้ายหรือแตกต่างกันออกไป แต่ไม่ว่าจะเหมือนจะคล้ายหรือจะแตกต่างกันวัตถุประสงค์เนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นวัตถุประสงค์เดียวกันคือการจัดสร้างเพื่อเสริมให้ผู้ครอบครองนะครับประสบแต่สิ่งที่ดี นะครับสมหวังในเรื่องของเมตตาเสน่ห์มหานิยมเรียกโชคเรียกลาภ เรียกลูกค้านั่นเอง นะฮะแล้วสำหรับการวิธีการบูชาอิ่นนะครับก็จะมีวิธีที่ หลายๆวิธีนะครับที่มันแตกต่างกันออกไป สมมุติว่านะครับถ้าต้องการบูชาให้เป็นเสน่ห์กับตัวเราก็พกติดตัว อาจจะท่องคาถาก่อน พกนะครับท่องคาถาตอนเช้าอะไรประมาณนี้ก่อนออกจากบ้านเพื่อเสริมเสน่ห์ นะครับ หรือ พกไว้นะครับบูชาที่บ้านก็ควรจะจัดพานเล็กๆไว้ ควรแยกออกจากหิ้งพระและควรต่ำกว่าหิ้งพระ นะครับ ส่วนจะมีอะไรถวายนั้นผมมองว่าไม่น่าจะต้อง <laughs> นะครับไม่ต้องถวายก็ได้นะครับก็บูชาไว้ที่บ้านแล้วสวดคาถาบูชา และทีนี้เนี่ยจะมีคำถามต่อมาคือแล้วคาถาบูชามันมาจากไหน ท่านลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตนะครับ หาจากอินเทอร์เน็ต คาถาบูชาอิ่น เอางี้แหละกันครับแนะนำเลยเพราะว่าผมยืมรูปภาพจากเว็บไซต์ของเขามาคือเว็บ utdit.com นะครับเป็นเว็บที่ เปิดให้บูชาในเรื่องของเครื่องรางต่างๆไม่ว่าจะสายเสน่ห์นะครับเครื่องรางของขลังแร่กายสิทธิ์ แร่เหล็กน้ำพีอะไรประมาณนี้นะครับเยอะแยะมากมายหลายรายการลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็เข้าไปหัวข้อคำว่าอิ่นนะฮะไปหาคำว่าอิ่น แล้วข้างในนะครับก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับอิ่นที่ผมไม่ได้เอามาพูด <laughs> นะครับเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เป็นคาถาบูชาอิ่น เนาะอันนี้คือคาถาบูชาอิ่น ที่ท่านหาได้ทั่วไป แต่สำหรับคาถาบูชานะครับ ใน ที่ผมได้ศึกษามานะครับก็ดูละว่ามันจะไปคล้ายๆกับในเว็บของ udit.com ของร้านวรันทรเช่นกันคือ โอมอินเอ๋ยอินแก้วอินฮักอินหูมอินกอดคอแย้งอินแปงใจฮักแปงเมียแปงผัวแปงตัวจู้ฮัก ฮืออีจุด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 ฮักกูเหมือนจ้างฮักงาฮืออีจุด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 ฮักกูเหมือนป่าฮักน้ำฮือมึงฮักกูปันมือแสนวันจนมึงทนอยู่บ่ได้ห้องให้มาหากูแต่เนอนางเนอเออนางฮักอมสัวหุมติด คาถาเนี้ยครับ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นเสน่ห์ทั่วไปก็อาจจะเปลี่ยนฮืออี ฮือไอ อันนั้นนะฮะเปลี่ยนเป็นให้คนทั้งหลายรักกูเหมือนช้างรักงาให้คนทั้งหลายรักกูเหมือนปลารักน้ำอะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วคาถานี้ไม่จบนะครับมันจะมีคำหยาบอยู่ท่อนกลาง นะครับ ซึ่งผมไม่สามารถที่จะเอามาออกอากาศได้ นะครับยังไงก็ ขอ เขาเรียกว่าไงหยุดไว้เท่านี้ก่อนสำหรับคาถานะฮะ ประมาณนั้นคาถาอื่นๆนะครับเป็นภาษาบาลีเป็นอะไรก็แล้วแต่ลองไปหาดูในเว็บนะครับหาดูในร้านวรันทร ดูนะครับถ้าใครต้องการบูชานะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนี้ นะครับจะมีส่วนได้ก็คือผมไปเอารูปจากเว็บไซต์ของเขามา เลยให้เครดิตเขาหน่อย นะครับ โอเคถึงไหนละนะครับถึงการท่องบูชาเนาะ นะครับทีนี้เนี่ยอีกวิธีหนึ่งคือเขาจะใช้ในเรื่องของ การเรียกจิตเรียกใจนะครับเรียกให้คนรักกลับมา คือสมมุติว่านะครับตอนนี้เนี่ยเรามีอิ่นอยู่หนึ่งตัว นะครับเราก็ ทำการ หา <laughs> นะครับ เครื่องมือ <laughs> วัสดุอุปกรณ์ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> นะครับหา สิ่งที่ต้องใช้ก่อนนะครับสิ่งที่ต้องใช้มีอะไรบ้างอาจจะเป็นเส้นผม นะครับ ของเราเส้นผมของเขา นะครับหรือเป็นเศษเสื้อเศษผ้า นะครับซึ่งมันสามารถใช้สื่อจิตได้ดี นะครับเศษผ้าเศษเสื้อที่เขาใช้ประจำนะครับเศษผ้าของเรา นะครับหรือถ้ามันหาไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นใช้วิธีการเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ไม่ได้มีวันเดือนปีเกิดได้ไหมมันก็น่าจะได้นะครับแต่มัน อาจจะต้องใช้ในเรื่องของ จิตขั้นสูงขึ้นไปอีกนิดนึง นะครับแต่ถ้ามีผมหรือมีเสื้อมีผ้าที่เขาใช้อยู่เนี่ย ตามความเชื่อนะครับ ของล้านนา หรือว่าเป็นของตัวผมเอง <laughs> นะครับก็คือ มันจะมีขวัญ มีอะไรของเขาอะครับที่มันสามารถสื่อจิตกันได้ติดอยู่ เราหาสิ่งเหล่านี้มาก่อน นะครับหลังจากได้มาแล้วเนี่ย เราก็นำสิ่งเหล่านั้นนะครับมาพันรอบอิ่น นะครับพันรอบอิ่นแล้วเราก็ทำการเรียกจิตเรียกใจ นะครับให้ จิตของเราด้วยนะครับแล้วก็จิตของเขาเนี่ยมาสถิตอยู่ในอิ่น คาถาเรียกจิตก็ จิตติจิตตังปิยังมะมะข้าพเจ้า ขอเรียกจิตของจุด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 ให้มาสถิตณอิ่นคู่นี้ด้วยเถิด นะครับข้าพเจ้าขอเรียกจิตของ ขอเอาจิตของข้าพเจ้ามาสถิตณอิ่นนี้อะไรประมาณนี้ครับหลังจากนั้นก็ทำการปลุกธาตุนะครับปลุกธาตุทั้ง4และปลุกอาการ32คาถาเหล่านี้ผมไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะครับตามตำราของผมเนาะ นะครับแต่ถามว่ามันหาได้ที่ไหนในอินเทอร์เน็ตมันก็มีอยู่นะครับคิดว่ามันน่าจะใช้ได้เช่นกัน นะครับหลังจากเราทำเรียบร้อยแล้วแหละนะครับเราก็พันด้วยด้ายอาจจะเป็นด้ายสายสิญจน์ธรรมดา หรืออยากให้ขลังหน่อยก็เป็นด้ายจูงศพอะไรประมาณนี้ด้ายอาถรรพ์ก็ได้นะครับเราก็มาไว้ที่หิ้ง ไว้หลังตู้ <laughs> นะครับหรือไว้ใต้หมอนก็ได้นะครับแล้วก็บริกรรมคาถาแบบบริกรรมคาถา ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับโอมอินเอ๋ยอินแก้วอินฮักอินโหมอินกอดคอยังอินแปงใจฮักแปงเมียแปงผัวแปงตัวจู้ฮักเฮออีจุดจุดจุด ฮักกูเหมือนจางฮักงาเฮออีจุดจุดจุดฮักกูเหมือนป่าฮักน้ำเฮอมึงฮักกูปันมือแสนวันจนมึงทนอยู่บ่ได้ห้องให้มหากูแต่เนยนางเนอเอิญฮักอมสวงหุ่มติด ประมาณนี้นะครับประมาณ 7-15 วัน เขาก็จะมีใจให้เรา นะครับแต่ พูดถึงก่อนนะครับว่า เราจะทำได้เนี่ย ไม่ใช่ว่ารักใครชอบใครก็ทำได้ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ จะรักใครจะชอบใครเนี่ย มันทำได้แต่มันมีข้อแม้อยู่นะครับ ข้อแม้ของมันก็คือ อย่างน้อยนะครับจะต้องทำกับคนที่มันมีเชื้อเท่านั้น มีเชื้อคืออะไรครับมีเชื้อคือการที่ เราได้พูดคุยกับเขา นะครับ พูดคุยกับเขา เราตามจีบเขาอยู่แต่จีบไม่ติดตามมาสักปีหนึ่ง2 ปี 3 ปีแต่จีบไม่ติดนะครับทั้งที่เขาก็ไม่ได้มีใคร นะครับและเขาก็ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิง <laughs> นะครับชอบเพศตรงข้ามหรือชอบเพศเดียวกับเราเป็น นะครับ ประมาณนั้นตามจีบอยู่ไม่ติดหรือ ตามง้อแต่ไม่ยอมคืนดีสักทีนึง อะไรประมาณนี้ครับแบบนี้เนี่ยที่เรียกว่ามีเชื้อ ถึงจะทำให้สำเร็จผลได้นะครับไม่ใช่ว่าเราชอบดาราแล้วเราเขียนชื่อดารามาทำแบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มีเชื้อ เนาะนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะคาถา ผมให้ไม่หมดนะครับ บอกงี้ก่อนนะครับ อยากได้คาถาบูชาอิ่น อาจจะเป็นคาถาที่เป็นภาษาบาลี เป็นภาษาคำพูดท่านสามารถ search หาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ หรือ search นะครับ ไปดูที่ร้านวลันทรนี่นะครับ ให้เครดิตเขาหน่อยเพราะว่าเราเอารูปเขามาลงนะครับ เป็นรูปจากร้านวลันทรทั้งหมดเลยที่ผมเอามาลง ยังไงก็ต้องขอบคุณร้านวลันทรด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ ไม่ได้มีส่วนเสียกับร้านวลันทรนะครับ ที่แนะนำร้านเขาเพราะว่าผมเอาอะไรนะ รูปของเขามาลงนะครับ ยังไงก็ฝากร้านวลันทรด้วยละกันนะครับ ถ้าเจ้าของร้านมาเห็น ก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้ขออนุญาตด้วยเลยละกันนะครับ ร้านวลันทรครับ ผมเข้าไปดูแล้วแหละ มันมีวัตถุมงคลเครื่องรางเยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหล็กน้ำพีนะครับ เหล็กไหลก็มีนะครับ เครื่องรางเสน่ห์ เครื่องรางโชคลาภมหานิยมเมตตา โอ้เยอะแยะมากมายครับ น่าจะเป็นพันรายการได้ <laughs> นะครับ หลายร้อยรายการนะครับ ลองเข้าไปดูแล้วกันเนาะยังไงก็สำหรับวันนี้นะครับ เรื่องของอิ่นผมก็ขออนุญาตในการยุติการนำเสนอนะครับ การแนะนำการทบทวนไว้แต่เพียงเท่านี้ Zapa Lanna ศรัทธาความเชื่อ สวัสดีครับ